ยุคหิน ยุคหินเป็นยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักนำหินมาปรับใช้ทำเป็นเครื่องมือต่างๆ เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการดำรงชีวิต ยุคหินก็จะแบ่งออกเป็น 3 ยุคดังนี้นะคะ เด็กๆ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่ค่ะ ยุคหินนะคะ จัดเป็นยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เพราะมนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรใช้ แบ่งเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่นะคะ ยุคหินเก่ามนุษย์ก็ยังอยู่ในถ้ำอยู่ เครื่องมือเครื่องใช้ก็ทำจากหินค่ะ มีการบันทึกเป็นภาพวาดที่ฝาผนังถ้ำนะคะ เพราะยังไม่มีตัวอักษรใช้ มนุษย์ในสมัยยุคหินเก่านะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ก็ทำจากหินเอามากระเทาะหยาบๆค่ะ อาศัยอยู่ในถ้ำ อาหารก็ได้จากการหาของป่าล่าสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติ พออาหารหมดทำยังไงคะ ยังเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ไม่เป็นเลย ยุคหินเก่าพออาหารหมดก็จะย้ายถ้ำย้ายถิ่นที่อยู่ไปเรื่อยๆค่ะ ยุคหินเก่านะคะ เครื่องมือหินเขาทำแบบง่ายๆมากเลย เอาหินมากระเทาะให้แตกนะคะ เป็นเครื่องมือหินที่อย่างหยาบหยาบมากเลยค่ะ ใช้สำหรับบดทุบผลไม้เปลือกแข็งค่ะ เครื่องมือเป็นแบบหยาบค่ะ ยุคหินกลาง เข้าสู่ยุคหินกลาง เครื่องมือหินกระเทาะของเขาก็เริ่มมีความคม มีความละเอียดประณีตมากขึ้นนะคะ ใช้บดก็ได้ ใช้ตัดก็ได้นะคะ ใช้ขุด ใช้ล่าสัตว์ และยุคหินกลางนี้ก็เริ่มมีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ แต่ก็ยังคงอาศัยอยู่ในถ้ำเหมือนเดิมค่ะ เครื่องมือยุคหินกลางจะเป็นเครื่องมือหินที่มีความประณีตมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการกระเทาะผิวด้านใดด้านหนึ่งหรือสองด้านออกให้เกิดความคม ทำให้เครื่องมือหินในยุคนี้มีรูปทรงที่เหมาะกับการใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เครื่องมือยุคหินกลางมีทั้งที่เป็นแบบใช้สับ ใช้ตัด ใช้ขุด แล้วก็ใช้ทุบค่ะ ยุคหินใหม่นะคะ มนุษย์ในยุคหินใหม่นี้อาศัยอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านและเริ่มเป็นชุมชนและเริ่มเปลี่ยนวิถีของมนุษย์จากสังคมล่าสัตว์เป็นสังคมเกษตรกรรม แล้วก็ชอบไปตั้งหลักแหล่งอยู่ตามลุ่มแม่น้ำค่ะ เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ ยุคหินใหม่เนี่ยถือเป็นยุคเกษตรกรรมเลยนะคะ มีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ การเพาะปลูกที่สำคัญของเขาก็คือการปลูกข้าวค่ะ ยุคหินใหม่นะคะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ ยุคหินใหม่นะคะ เราจัดว่าเป็นยุคแห่งเกษตรกรรมเลยเห็นไหมคะ เริ่มมีการเพาะปลูกข้าว แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะเด็กๆ มีการจักสานด้วยนะคะ ยุคหินใหม่ค่ะ เครื่องมือในยุคหินใหม่นะคะ จะใช้หินขัดเห็นไหมคะ มีความเป็นเงาวาวสวยงามเลยค่ะ มีความประณีตมากที่สุดเลยในบรรดายุคหินทั้งหมดนะคะ ใช้สำหรับบด ตัด ขุด ทุบ ขูด แล้วก็ยังทำเป็นลูกศรไว้ล่าสัตว์ได้ด้วยนะคะนี่คือยุคหินใหม่ค่ะ อันนี้เป็นการสรุปนะคะ ยุคหินเก่า เครื่องมือ หินกระเทาะแล้วก็หยาบมากเลยค่ะ การดำรงชีวิตก็อาศัยอยู่ในถ้ำนะคะ เล่ร่อนหาอาหารในธรรมชาติ ยังเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ไม่เป็น หาของป่าล่าสัตว์ พอของป่าหมดอาหารหมดย้ายถิ่นที่อยู่ค่ะ อันนี้คือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง เครื่องมือเครื่องใช้มีความประณีตมากขึ้นค่ะ อาวุธที่เป็นหินก็มีรูปทรงแปลกๆไปนะคะ แล้วก็เริ่มทำเครื่องจักสานการดำรงชีวิตก็ยังอาศัยอยู่ในถ้ำยังมีการหาของป่าแต่ก็เริ่มมีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์แล้วนะคะ ยุคหินใหม่นะคะ เป็นยุคเกษตรกรรมเลย และเครื่องมือหินขัดจะเป็นเงาเลย มีความประณีตที่สุดเลยนะคะ การดำรงชีวิตมีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ มีการทำนาข้าวด้วย แล้วก็ชอบอาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำแหล่งน้ำนะคะ ตั้งถิ่นฐานมั่นคงไม่อพยพย้ายถิ่นแล้วนะคะ ตั้งถิ่นฐานถาวรเลย เป็นสังคมแห่งการเกษตรกรรมอย่างแท้จริงค่ะ